สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่แมปไททันนะครับผมนะซึ่งแมปนี้นะครับก็เป็นแมปที่สามารถที่จะเล่นในโทรศัพท์ได้นะครับผมนะมันก็ไม่ใช่แนวที่บอกว่าใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติแล้วนะครับผมนะก็เป็นแมปที่2ป่ะจริงๆแมปที่3เลยเอาง่ายคือผมนับแมปที่2เลยก็แล้วกันนะครับผมนะที่แบบว่า แปลงร่างเป็นไททันเนี่ยผมโอ้นะฮะก็ในโทรศัพท์ก็สามารถที่จะแปลงร่างได้นะครับผมนะสำหรับลิงก์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็เขาเรียกว่าอะไรนะกดแบบอ่านเพิ่มเติมอ่ะผมทิ้งไว้อยู่นะครับผมเห็นหลายๆคลิปมีคนคอมเมนต์มาอยู่นะเฮ้ยพี่ลิงก์อยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมทิ้งไว้อยู่นะครับผมนะก็ลองหาดูกดเลื่อนๆดูนะครับผมนะฮะโอเคซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวไททันที่สามารถแปลงร่างได้กันละกันนะครับผมนะฮะย้ำอีกทีนะว่าในโทรศัพท์ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมนะก็เล่นกันแบบว่ามันเป็นแนวเลยว่าแปลงร่างแล้วก็ไล่ทุบกันนะเข้าใจปะอู้ แปลงร่างอะไรวะ นี่ครับผมนะสนามก็เล็กนิดเดียวอะดูดิโอ้สามารถไปรอบนอกได้นะจริงๆดูนะฮะโอ้โห มีกำแพง ประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะก็วิธีการเลือกไททันนะก็จะอยู่ข้างๆเลยชุดไททันนะฮะมีไททัน จู่โจมนะฮะแล้วก็ไททันหญิงแล้วก็ไททันมือมาแล้วก็เป็นไททัน กามนะฮะแล้วก็ไททันเกาะแล้วก็ไททันคอนั่นเองนะมีอยู่6ตัวนะครับผมนะพวก ไอตัวอะไรวะมันขาดตัวอะไรไปวะ เฮ้ย ผมลืมแล้ววะ <laughs> มันเหมือนจะมีครบแล้วป่ะหรือว่ามันขาดวะเฮ้ยไม่แน่ใจวะ มัน อ๋อใช่ไททัน อันเนี้ย ใครว่าตัวผู้หญิงอ่ะที่มันเป็นตัวเล็กๆก็ช่างมันก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคแล้วก็ มาดูกันดีกว่าฮะผมเลือกเป็นไททันจู่โจมก่อนนะครับผมนะลองแปลงร่างกด F นะครับผมนะซึ่งถ้าเป็นในมือถือก็จะมีปุ่มอยู่ข้างๆแบบเยอะแยะเลยนะครับผมก็ลองกดตัว F ดูนะที่เป็นรูปตัว F นี่ฮะผมกดละ โอ้หน้าจอสั่นโอ้ นี่ฮะมาแล้ว โอ้นานจังวะ นี่ฮะก็จะเห็นหลอดเลือดอยู่ข้างบนนะ 3,400 นะครับผมนะเห็นปะโอ้คำราม นี่ครับผมประมาณนี้ เสียงเกมไม่ค่อยได้ยินเลยวะมันไม่มีเสียงเพลงเนาะเกมนี้ แบบนี้ โอ้ยเจนโอ้โหไรเนอร์มาถึงแม่งหวดผมเลยทุกคน โอเคนะ skill นะครับผมนะเฮ้ยเจนดิกูยิงริว skill ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะผมลองกด E E ก็เหยียบนะว่ากระทืบดินนะ R มีวะ R คำราม ไม่ได้ยินเสียงคำรามเลย เอ้ยได้ยินอยู่นิดนึงนะฮะ ดังไปเอามา ช่างมันก็แล้วกันนะเอาเป็นว่ามันมีอยู่โอ้ เอาประมาณนี้ก็พอนะครับเสียง <laughs> รู้สึกว่ามันจะดังไป โอเคนะ skill ตัว G หยิบนะครับผมนะมีการ skill หยิบคนด้วยนะครับผมนะนี่ผมเห็นคนข้างล่างผมลองหยิบดูดิมันจะหยิบยากปะ อ้าว skill cooldown อยู่เหรอหยิบไม่ได้ เราสามารถที่จะหยิบคนขึ้นไปกินได้นะจริง เอ้ยหยิบไม่ได้อ่ะ เหยียบแม่งเลยไอ้เหี้ยควันใครวะเนี่ย นี่คว้าโอ้ไม่โดนนะช่างมันก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็กดตัว Z นะครับผมจะเป็นการเคลือบมือนะครับผมนะเป็นผลึกนั่นเองนะแล้วก็มาหวดกันตรงนี้เลยฮะ ว่าไงเอเลน ไอ้เหี้ยควันใครวะมันเนี่ยผมนะถ้าสังเกตดีๆนะแมปมันจะมีแบบว่าเวลาต่อยมันจะมีแบบคลื่นลมปะ เนี่ยผมนะลองดู แมปมันก็ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะผมดูสภาพไปเนี่ย <laughs> โอเค เนี่ยก็ไล่หวดตีกันนะ มาดิ เฮ้ยเอเลนจะตายแล้วเอเลนจะตายแล้วไปไหน เฮ้ยทำไมเลือดเต็มอ่ะผิดตัวเหรอโอ้ทำไมควันมันเยอะวะตรงนี้มันตายกันนะครับผมนะแล้วมันก็ระเหยเนาะร่างไททันก็เป็นอย่างนี้แหละโอเคนะเราไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะผมต้องทำไงเนี่ยยกเลิกการแปลงร่างเหรอกด F ก็ไม่ได้หรือผมต้องยอมตายวะ ต่อยแม่งเลยก็ลัน ถ้าตายเลยจะเป็นไง นี่ครับผมสังเกตนะมันจะมีคลื่นลมด้วยนะตรงหมัดอ่ะ นี่อ๋อเวลาตายมันจะออกมาแล้วผมก็จะกดยกเลิกได้ปะเนี่ยกูจะ กลายร่างกลายเป็นโคลนนะโหล ไม่ได้อะ โอ้โหผมต้อง re character re ไม่ได้ด้วย โอ้มีแอนนี่ฮะเดี๋ยวให้แอนนี่ฆ่าก่อนเอ้า เอ้ยมันก็ยกเลิกได้นี่หว่าทำไมผมยกเลิกไม่ได้อะกดอะไรวะ มันมี control นี่ไง K เหรอนี่ไงอ๋อมีปุ่ม K นี่ปุ่ม K ฮะ นี่ไงไม่อ่านคู่มือ โอ้โหมี cooldown ด้วยทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคฮะ cooldown เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นไททันหญิงกันแล้วกันนะลองดู น่าจะเหมือนเดิมนะพวกโมเดลนะหรือว่าเป็นโมเดลฟรีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เป็นว่าผมมารีวิวแบบแมปเดลทับนะครับผมที่มันสามารถแปลงร่างเล่นได้นะครับผมนะ โอเค โอ้ คุ้นๆน่าจะเป็น map เดียวเอ้ยน่าจะเป็นโมเดลกัน map ไอ้นั้นเลยปะน่าจะใช่นะครับผมนะไอ้ map นั้นในโทรศัพท์ก็สามารถที่จะแปลงร่างได้นะผมก็ลองมาหา map อื่นดูฮะ มีคำรามแล้วผม โอ้ ตัว E กระทืบเหมือนกันตัว G จับเหมือนกันนะผมว่า skill ได้เหมือนกันนะมีเคลือบแข็งด้วยนะครับผมนะ โอเคดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ โอเคฮะดูตัวต่อไปนะครับผมนะไททันมือมานะครับผมนะเอ้า โอ้โห400 Robux เลยเหรอไม่เอาฮะโอ้โหเกินโอ้400 Robux เลยวะทุกคน เอ้า นี่เอาเป็นตัวไททันก็ว่าแล้วทำไมมันไม่มีใครแปลงร่างเลยฮะไททันมือมา มันต้องซื้อนะครับผมนะ โอเคฮะต่อไปเป็นไททันกรามนะครับผม โมเดลผมว่ามันคุ้นๆเหมือนกันหมดอะน่าจะเป็นโมเดลฟรีป่ะน่าจะใช้โมเดลเหมือนกันหมดเลยฮะ skill น่าจะเหมือนกันหมดนะคำรามไม่มีตัว G ไม่มีตัว Z เคลือบแข็งไม่ได้นะฮะตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าฮะเอาไป โอเคนะครับผมตัวต่อไปเป็นไททันเกาะนั่นเองนะฮะ โอ้มาแล้วไรเนอร์ ไอ้ผมไม่คุ้นกับโมเดลนี้นะจริงๆเนี่ยว่าโมเดลมันดูแบบ เฮ้ยหรือคุ้นวะมันก็คล้ายๆกันหมดไอ้ <laughs> ก็แบบนี้ก็ไปแปลงร่างสู้กันนะครับผมนะยังไม่มีอุปกรณ์ที่สามมิติ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยตัวนี้มี skill นะครับผมนะฮะกด Z คือแบบว่ามันชาร์จต่อยป่ะเดี๋ยวลองดูดิ อันนี้คำรามเหมือนกันนะครับผมในตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็น skill พุ่งนะฮะพุ่งชนกำแพงอะไรอย่างงี้ผมลองชาร์จต่อยดิ อ๋อติด cooldown เหรอโอ้จบละ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ติด cooldown โอ้ชาร์จต่อยน่าจะแรงมากอะเดี๋ยวลองดูดิ โอ้ยติด เฮ้ยมาแล้วชาร์จตูมโอ้เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระเด็น <laughs> โอ้ตายเลยโอ้ไอ้โคตรแรง โอ้เนี่ยก็เป็นไลเนอร์นะครับผมนะตอนแรกผมก็นึกจะเป็น skill พุ่งชนนะแต่นี่คือแบบต่อยครับผมชาร์จต่อยเลยฮะ โคตรแรงกระเด็นไปอย่างไกลฮะโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าฮะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายละ โอเคนะครับผมนะเรามาดูตัวสุดท้ายดีกว่าเป็นไททันคอนนะน่าจะมีแค่นี้นะผมกดเลื่อนดูแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับผมนะเอ้าแย่ละ ชิบหายละ กูเลื่อนเมาส์อย่างนี้ด้วยเนี่ยแป๊บนึงโอเค โอเคตัวสุดท้ายนะครับผมนะเป็นไททันคอนนั่นเองนะครับผมนะโอเคลองดูมี skill แล้วบ้าง โอ้เอา bug เอา อ๋อนะฮะเหมือนปกตินะครับผมนะการแปลงร่างก็ มาทั้งตัวเสร็จแล้วก็หัวจะเป็นสีแดงแล้วก็ค่อยๆเคลือบหัวเป็นสีขาวนะเอ้าแล้วไม่เห็นมีค้อนนะ เดี๋ยวต้องกดใช้ skill หรือเปล่า กด E กด R ไม่ได้กด Z เฮ้ยใครไม่ได้ต่อยกูเนี่ยใจเย็นดิโหล อ๋อนี่ใส่ค้อนไปแล้วกด X นะครับผมนะอุ้ยมึงยังไงวะ มึงยังไงวะ มันน่าจะมี skill อื่นดิ เฮ้ยมึงใจเย็น กูกดแม่งหมดเลยอะ นี่ไงเจอ skill หวด หวดกูตีมันโดนไหมเนี่ยทำไมเลือดไม่ลดเลยวะ นี่ไงทุบ ฟาดอุ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โอ้ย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  โอ้ยกูจะแพ้เหรอเป็นไปไม่ได้โอ้โห หัวกูล้มเรียบร้อยตายกูอะไรวะเนี่ยไอ้เฮ้ยมันไล่ต่อยผมแต่เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนจับ โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมกูจับใครไม่โดนเลยมันจับกูโดนเฉยเลย เอากินกูเฉยเลยเรียบร้อย ตัวเหลือแต่หัวเลยกู โอเคนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ถือว่ามาเล่นกันสนุกๆนะครับผมนะแบบนี้ก็แปลงร่างสู้กันนะอย่างที่เห็นนะครับผมดูดิ โอเคฮะบายครับผม